ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องเนาะครับผมเนาะ มื้อนี้เฮามีข่าวคราวเรื่องราวเนาะครับผมเนาะ เกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาล่ะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะครับผมเนาะ เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟัง หลังจากมื้อวานอีหล่าน้อยไปออกรายการเนาะครับผมเนาะ แล้วมีช่วงหนึ่งที่อีหล่าน้อยพูดถึงมาลัยเนาะครับผมเนาะ ที่เคยได้ ที่มีข่าวออกมาว่าได้มาลัย 4.7 ล้าน เกือบ 5 ล้าน อิหยังแบบนี้เนาะครับผมเนาะ อีหล่าก็ออกมาปฏิเสธแล้วว่า ที่จริงเนาะครับผมเนาะ มันไม่ถึง มันได้แค่ล้านกว่าๆ เกือบ 2 ล้านนี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็หลายๆ ช่องข่าวหลายๆ เพจเนาะครับผมเนาะ นำไปตีข่าว ช่องข่าวหลายๆ ช่อง ช่องข่าวหลักหลายๆ ช่องนำไปตีข่าวพี่น้องเรื่องนี้ แต่ในเนื้อข่าวเนาะครับผมเนาะ อาจจะตีข่าวได้มาลัยคืนเดียวเกือบ 5 ล้าน เพิ่นก็พาดหัวข่าวเพื่อให้ดูน่าสนใจแหมพี่น้อง พี่น้องคิดออกบ่ เพื่อให้ดูน่าสนใจ แล้วคนเข้าไปอ่านเนื้อข่าวข้างในเนาะครับผมเนาะ ซึ่งอีหล่าน้อยเฮาก็ปฏิเสธเรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่งน้องก็คือจั่งอีหล่าน้อยเว้าในรายการละทำ ณ ขณะนั้นเนาะพี่น้อง ไม่รู้ว่าใครนำข่าวนี้ออกมา ว่าได้มาลัยส่ำนั้นส่ำนี้ ซึ่งตัวบ่าวอีสานเองก็ยังงงพี่น้อง จนไม่กล้าทำข่าวเรื่องนี้เนาะครับผมเนาะ ณ ขณะนั้น เพราะเรารู้ว่ายอดจริงๆ มันได้เท่าไหร่แหมพี่น้อง เราเลยบ่กล้าเฮ็ดข่าวในมื้อนั้น เพราะกระแส บ่ว่าจะเป็นจากทางช่องยูทูบ จากทางข่าวหลัก ช่องดังของประเทศ ข่าวระดับประเทศจั่งซี้พี่น้อง ก็ตีข่าวไปแล้ว เราก็เลยคิดว่า เมื่อมีโอกาสอีหล่าน้อยน่าจะออกมาเว้าเนาะครับผมเนาะ แล้วก็อีหล่าน้อยก็อยากเว้าล่ะพี่น้อง ถ้ามีโอกาสในเรื่องนี้ พอดีได้ไปถ่ายรายการมื้อวาน ได้ไปออกรายการมื้อวาน รายการสดมื้อวาน ก็มีคำถาม อีหล่าน้อยเฮาก็ตอบออกไปแบบสดๆ เนาะพี่น้อง ตอบออกไปตามความจริงนะครับผมเนาะ ที่เป็นอยู่ แล้วเนาะครับผมเนาะ หลายคน หลายเพจ หลายช่อง ตีข่าวเนาะครับผมเนาะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยขึ้นหัวข่าวว่ามาลัยคืนเดียวน้องอุ๋งอิ๋ง 5 ล้านเนาะครับผมเนาะ มันก็มีคอมเมนต์พี่น้องที่บ่ได้เข้าไปอ่านรายละเอียดนะครับผม ดูจากหัวข้อข่าวเฉยๆ เข้ามาคอมเมนต์ อยากเห็นหน้าคนให้จัง ครอบครัวอยู่ยังไง อยากเห็นบ้านคนให้จัง ลูกเมียเลี้ยงดีขนาดนี้ไหม พ่อแม่เคยดูแลไหม รวยมากนักเหรอ อิหยังประมาณนี้พี่น้อง คอมเมนต์ แล้วก็จะมีคอมเมนต์เนาะครับผมเนาะ คอมเมนต์หนึ่งที่เห็น FC อีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะ ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เข้าไปตอบโต้กันพอสมควรพี่น้อง สำหรับคอมเมนต์จากทางผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งก็แล้วกันพี่น้อง เพิ่นคอมเมนต์ว่า ยุคที่ทำมาหากินลำบากแบบนี้แปลกใจมาก มีคนไปคล้องพวงมาลัยนักร้องกันรวมเป็นหลัก 4 ล้านบาท ซึ่งเนี่ยบ่ได้เข้าไปอ่านข่าวเนาะครับผมเนาะ บ่ได้เข้าไปเบิ่งเนื้อหา ดูหนังสือแค่หน้าปก บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่หยังบ่ฮู้ โอ้ย บ่อยากใช้ภาษาบ้านเนาะครับ <laughs> หรือว่ายุคนี้คนอื่นเขายังหากินกันได้ดีอยู่ ยกเว้นผมคนเดียว ว่าซั่นเด้เนาะครับผมเนาะ บอกก่อนนะครับ ที่ผมคอมเมนต์แบบนี้ไม่ได้อิจฉาน้องเขานะครับ แค่ผมแปลกใจปรากฏการณ์ความเป็นไปของสังคมที่สวนทางกับชีวิตของผมและของใครๆ อีกหลายคน อย่าเนาะครับผมเนาะ ผมบอกได้เลยว่า อย่าตั้งโตเจ้าของเป็นจุดศูนย์กลาง เป็นจุดศูนย์กลางของโลก อย่าทำตัวเองให้เป็นจุดศูนย์กลางของโลก อย่าเอาชีวิตเจ้าของเป็นใหญ่นะครับผมเนาะ สิ่งที่เกิดกับคุณมันอาจจะไม่ได้เกิดกับอีกหลายคน สิ่งที่เกิดกับอีกหลายคนอาจจะไม่ได้เกิดกับคุณ คุณอยู่ในโลกที่โหดร้าย อีกคนเขาอาจจะอยู่ในโลกที่สงบสุข อีกหลายคนเขาอาจจะอยู่ในโลกที่มีความสุข มันก็เป็นไปได้ คุณจะใช้ตรรกะของคุณ ในความคิดของคุณอย่างเดียวมันเป็นไปบ่ได้ คุณต้องมองโลกในมุมกว้าง ซึ่งบอกว่าอีหล่าน้อยเฮาจะได้ส่ำใด มันไม่ได้มาจากบุคคลเดียว มันรวมมาจาก FC ที่ฮักแพงอีหล่าน้อยทั่วประเทศทั่วโลก น้องมีพ่อฮักแม่ฮักจากต่างประเทศ น้องมีพ่อฮักแม่ฮัก FC น้องในประเทศ บ่ต้องมาถามดอกว่า คนที่คล้องมาลัยโอนเงินให้ศิลปิน ครอบครัวอยู่ดีปานใด เคยเลี้ยงพ่อแม่บ่ บ่ต้องถามนะครับผมเนาะ เพิ่นมีความสามารถให้ เพิ่นก็ต้องมีความสามารถที่จะดูแลคนรอบข้างเพิ่นอยู่แล้ว อันนี้ฝากไว้ให้คิดนะครับผมเนาะ มีน้อยให้น้อยตามกำลัง มีมากคุณอาจจะให้มากตามกำลัง สำหรับ FC อีหล่าน้อย หลายคนอาจจะไม่มี แต่กะซัพพอร์ตในเรื่องผลงาน ดูคลิปจากทางช่องหลักทางช่องพ่อเอกโดยไม่ข้ามโฆษณา ดูทุกคลิป กดไลค์ คอมเมนต์ นี่ก็คือการสนับสนุนคือกัน การสนับสนุนผลงาน เมื่อมีผลงานของอีหล่าน้อย บ่ว่าจะเป็นออกรายการทีวี ไลฟ์สด สินค้า ผลงานเพลง FC ทุกคนก็พร้อมเข้าไปสนับสนุน พร้อมเข้าไปที่จะซัพพอร์ต คนที่ไม่มีกำลังในเรื่องทรัพย์ เพิ่นอาจจะเข้ามาซอยกดไลค์กดแชร์กันออกไป เป็นพลังมด พลังเล็กๆ แต่ถ้ามดได้ร่วมกันนะครับผมเนาะ มันก็สร้างอะไรได้ยิ่งใหญ่เหมือนกัน โดยมาลัยน้องไม่ได้มาจากคนคนเดียว อันนี้ต้องอธิบายนะครับผมเนาะ ไม่ได้มาจากบุคคลคนเดียวที่มอบให้ แต่มาลัยของน้องมาจากพ่อแม่ FC ทั่วโลก ที่ฮักแพงอีหล่า ที่อยากสนับสนุนอีหล่า ถึงน้องจะไม่ได้ตัวเลขที่ตามที่ออกข่าวมานะครับผมเนาะ แต่บ่าวอีสานรู้สึกดีใจแทนน้องเด้อพี่น้อง น้องก็ดีใจ ทางครอบครัวน้องก็ดีใจคือกันเนาะครับผมเนาะ ได้เท่าใดก็ดีเมิดพี่น้อง ลูกสาวเฮา เงินทุกบาททุกสตางค์ ถึงลูกสาวทุกบาททุกสตางค์เนาะครับผมเนาะ ถือว่าเป็นการสนับสนุนอีหล่าน้อย แม่นบ่พี่น้องว่า หลายคนอีหล่าน้อยทำผลิตภัณฑ์ออกมา เฮ็ดเสื้อออกมาจั่งซี้ หลายคนบ่มีใส่เจ้าของ แต่ว่าอยากซื้อ อยากอุดหนุนลูกสาว เจ้าของซื้อมาใส่บ่ได้ดอก ใส่บ่ได้ดอก อาจจะซื้อมาเก็บเป็นของสะสม ก็เป็นไปได้ แม่นบ่พี่น้องว่า เรื่องสรรพากรเขา เขาจ่ายภาษีตามกฎหมายอยู่แล้ว โดยมีทีมที่ทำเรื่องเกี่ยวกับภาษีอยู่แล้วขององค์กร ทำความเข้าใจซะก่อนนะครับผมเนาะ บ่แม่นว่าเพิ่นเอาไป เพิ่นได้รับแล้ว เพิ่นบ่จ่ายภาษี เพิ่นหนีภาษี เขาจ่ายภาษีตามกฎหมายถูกต้อง โปรดทำความเข้าใจซะใหม่นะครับผมเนาะ เรื่องภาษีเพิ่นอาจจะบ่อยากออกมาเว้า แต่คุณควรรู้ว่าเขามีองค์กร <laughs> มีทีมงานที่เฮ็ดเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้ว บ่ต้องห่วงเนาะครับผมเนาะ พ่อๆ แม่ๆ FC ที่ฮักแพงอีหล่า ไม่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องภาษี เรื่องสรรพากรเขาเนาะครับผมเนาะ ซึ่งอีหล่าน้อยจ่ายภาษีตามกฎหมาย ถูกต้องตามกฎหมาย ฝากไว้เนาะ พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์ใต้ทางคลิปบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะ มันมีอีหลีพี่น้อง คนที่อิจฉาเด็กมันมีอีหลี เป็นบ่พี่น้องว่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานพี่น้อง